เราชอบอะไร
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะครับคณาธิป
อัดคลิปเหรอ
X2 N.T นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมนี้นะครับ
ไม่เชื่อ จะมาเล่นเกมนี้นะฮะ
ไม่รู้ครับเกมอะไร
อาชีพเหรอ
ทำไมทำไมทำไมภาพถึงค้างครับ ช่วยผมด้วยครับ ไม่รู้ครับภาพค้างแต่ผม
อัดอัดจริงไหมเนี่ย จริงเหรอ จริงเหรอ อ๋อ
อาชีพเหรอ
ชนะครับเอ้าเขาเข้าก่อนผมได้ไงอ่ะ
นั่นแหละ
เป็นไปบ่ได้
เห็นแล้ว
อาชีพหรือเปล่า
อ่ะสิครับ
อัด
เพื่อจะไปลงคลิป
เพราะผมคันด้านล่างนะครับทุกคนนะครับ อืมติดติด
ทำไมทำไม วะ
คณาธิปมันลงมา แค่นั้นเลยแค่ห้ามตักเลย
แพ้แน่ๆทุกคน
ข้างไหนข้างล่าง
ใช่ แพ้อีกแล้วทุกคน เอ้าทำไมมันไม่ตัดล่ะ เฮ้ย อ้าว แพ้ โอ้ย
เป็นไรอ่ะ
โคตรเสียดายเลยอะ
ไม่เป็นอะไรหรอก
เออ รู้